สมมติผมเช่าไปสองแสนนะผมก็ปล่อยแวนถูกๆพวกกันนะครับบวกไม่เยอะนะครับนะเจ็ดแปดแสนนะครับแค่นั้นแหละกำไรน้อยๆน่าจะมียี่สิบสามสิบล้านได้นะ
ชุดนี้ห้าแสนขอสักสี่แสนห้าสองแสนแสนถ้วนแล้วกัน
เออแปดแสนครับดิวครับหนึ่งล้านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองล้าน สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนุ้ยหนุ่ยรังสิต Fc นะฮะเนาะตอนนี้นะครับผมกำลังเตรียมตัวไปนครนายกนะฮะไปเช่าพระทองคำชุดใหญ่นะครับเนาะขณะนี้เวลานะครับประมาณบ่ายสามโมงนะฮะผมได้นัดกับคนคนหนึ่งไว้ผมเชื่อว่าถ้าใครได้ติดตามผมก็น่าจะรู้จักคนนี้นะครับเพราะว่าผมกับคนนี้เนี่ยซึ่งเรารู้จักกันมาหลายปีแล้วแหละแล้วก็ชอบกินตับกันเองชอบเช่าหากันเองเขาเลยโทรมาว่าเขาจะเรียกผมตามหน่อยนะเออผมมีพระช่วยเช่าหน่อยดิผมต้องการใช้เงินไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแหละนะอาจจะเอาไปให้เมียน้อยก็ได้ใครไม่รู้นี่นะฮะคือต้องบอกนะรอบนี้ผมอาจจะเช่าเขาชุดใหญ่เลยเพราะว่าเขาบอกว่าต้องการใช้เงินเยอะนะครับแล้วเขามีพระคำแล้วก็มีพระหลวงพ่อรวยเยอะมากนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูเนี่ยตอนนี้ผมเตรียมเงินไว้แล้วเรียบร้อยนี่นะครับวันนี้ผมเตรียมเงินสดไปเลยเนี่ยทั้งหมดสามล้านบาทนะครับ
โหเธอ หวานเจี๊ยบ
เพื่อที่จะไปเช่านะครับนะพระทองคำแล้วก็วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยกับคนคนนี้นะครับเพราะว่าคือต้องบอกเมื่อก่อนเนี่ยคนเนี้ยมีทองคำพ่อรวยเยอะมากแล้ววัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเยอะมากนะครับแล้วเขาก็ห่างหายจากจากวงการวัตถุมงคลไปนานแล้วแหละนะครับตอนนี้น่าจะไปอยู่กับวงการอะไรก็ไม่รู้นะฮะ นะโทรมาจังหวะโทรมานะครับว่าเห็นผมลงคลิปเช่าพระแล้วก็ผมรับเช่าพระเยอะนะครับก็เลยบอกว่าต้องการใช้ตังค์นะครับในเมื่อท่านต้องการใช้ตังค์ผมก็ต้องการให้ตังค์เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องหมดเลยหมดทั้งชีวิตเลยนะเนี่ยผมก็คงไปนอนนอกบ้านแล้วหลังจากเช่าชุดนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูนะครับเพื่อนๆว่าผมจะไปพบใครแล้วผมจะได้อะไรกลับมาบ้างนะครับใครมีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับอยากรู้ว่าผมเช่าจริงไหมนะครับอยากรู้ว่าเอ่อวัตถุมงคลของท่านแท้ไหมหรือว่าอะไรใครมีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยอยากปล่อยให้ผมเช่าสามารถ add ไลน์มาได้ที่ N U I N U Y R N G S I T F C นุ้ยหนุ่ยรังสิต F C หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้เนาะสามารถส่งรูปและราคาที่ท่านพอใจได้เลยถ้าเป็นสิ่งที่ผมตามหาแล้วก็ราคาที่ผมสามารถไปได้หรือว่าเออราคาที่ผมเห็นสมควรหรือว่าอะไรเงี้ยก็ได้เช่าหากันจะยุติธรรมทั้งสองฝ่ายแน่นอนครับไม่ใช่ว่าพระเล่นกันหมื่นผมจะเช่าพันท่านหลักร้อยไม่มีฮะนะฮะโอเคเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินทางไปนครนายกเลยนะฮะเราไปดูกันว่าเราจะไปพบใครนะครับคนคนนี้จะเป็นยังไงคลิปนี้ผมว่าสนุกแน่นอนนะฮะกินตับกันเองซะแล้วตอนนี้นะฮะผมก็จะแบกเงินไปให้ท่านแต่ท่านต้องเอาพระท่านมาแลกนะครับแต่ถ้าท่านขายผมแรงผมจะเอาเงินผมกลับอ่ามาเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าไป เอาละฮะเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมจะถึงบ้านคนที่ผมจะไปปะทะแล้วนะฮะนะที่ผมขนเงินมาเอ้ย <laughs> ขนเงิน ขนเงินมานะครับนะไปเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมมาบ้านใครที่จังหวัดนครนายกนะฮะเพื่อนๆเออแล้วผมจะได้อะไรไปบ้างนะครับเนาะในเมื่อเขาต้องการใช้ตังค์เราก็ต้องการหาโอ้โห นี่บ้านหรือวังเนี่ยครับน้อนๆบ้านโคตรใหญ่เลย นะฮะเพื่อนๆโอ้โห รู้ยังว่าบ้านใครนี่คือบ้านท่านอบตเลาะนั่นเองนะครับแห่งนครนายกกับกำนันนิกรนะฮะวันนี้ผมจะมาเช่าพระทองคำวันนี้ผมจะมาเช่าพระทองคำกับอบตเลาะนะครับกับกำนันนิกรนะฮะโอ้โหบ้านหรือวังนะครับดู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 บริการเขานะฮะนี่นี่คือบริการเขานะครับนะสวัสดีครับวันนี้นุ้ยหนุ่ยมาแบบสุภาพนะครับขออนุญาตเข้าบ้านนะครับมาฮะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราขนตังนะเดี๋ยวเราขนตังมาเราจะมาเช่าพระกับท่านอบตนะฮะท่านอบตเขาบอกว่าเขาต้องการใช้เงินเยอะนะครับเราก็จัดให้โอ้โหท่านอบตชิลเลยครับวันนี้นุ้ยหนุ่ยมาแบบสุภาพครับตอนนี้ผมขนเงินมาที่ท่านบอกต้องการใช้เงินเยอะครับ เดี๋ยวเราไปดูไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับท่านอบตครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเขาจับผมติดคุกพี่เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ข้างในเลยนะครับมาดูกันว่าผมจะได้อะไรบ้างเอาละฮะเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่บ้านท่านอบตเลาะแล้วนะฮะ <laughs> หรือว่าเฮียแบนนั่นเองนะนี่มาดูครับบ้านหรือวังก็ไม่รู้โคตรใหญ่เลยนี่ในเมื่อเพื่อนต้องการใช้ตังค์ไม่ต้องขอเจ้าของบ้านเลยเจ้าของบ้านอยู่นี่กูเดินเข้าก่อนเลยผมมาบ่อยพี่เอ้ยผมมาบ่อยครับนะฮะมาเช่าบ่อยแล้วก็มากินตับกันบ่อยแล้วเข้ามานะฮะอันนี้จะเป็นห้องพักของเขานะครับนี่ตรงนี้นะที่เราคุยกันนะ นี่นะองค์นี้เราคุยกันนะฮะตรงนี้ก็เดี๋ยวดูก่อนนี่ครับเข้ามาโหนี่เรื่องสมณศักดิ์อยู่บ้านผมละองค์หนึ่งนะครับนะผมจะเอาบ้านบ้านบ้านนี้แหละโอเคผมเข้าเลยนะครับ
เข้าเลยครับ
เออนี่บ้านผมเองนะเออโยกมาเลยยกมาเลยเออยกยกมายกมาอยากขายก็ต้องยกเออเขาบอกจะใช้ตังค์นะฮะเอาไปให้เมียน้อยเอาไม่ใช่
เล่นกันให้บ้านแตกสลายขาดไปเลยเอา
นี่เข้ามาโอ้โห นี่มันบ้านหรือวังโคตรอลังการเลยครับนานๆโอ้วิ่งถ่ายตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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 อืมอันไหนไหนชุดไหนครับชุดไหนอืมเดี๋ยวเรานั่งคุยกันนะฮะนี่เหรอ
อ่ะไปมุดเนี่ย
แล้วเนี่ยอันนี้ยังเหรอ
ยังยังยังเก็บไว้ก่อน
อืมนี่นี่นี่ครั้งนี้เขาไม่ได้ทำงานนะฮะเขาหิวผมก็หิวโอเคโอ้ คือผมเล้ามันมานานมากเลยนะผมเล้าขอเรียกมันเลยแล้วกันเพราะว่าค่อนข้างสนิทกันอยู่นะฮะมาวันนี้ผมเตรียมมาแล้วแปดสิบแปดล้าน <laughs> ผมเตรียมมาแล้วแปดสิบแปดล้านอืม ก็จะมีชุดนี้นะฮะเรื่องสองทองคำนะครับแล้วผมบอกเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดโอ้โหเลขโค้ดเป็นและสะเทือนใจนะจะมีเรื่องสองทองคำอันนี้ทำจากร้านพี่นัทเพชรธันวาใช่ไหม
ใช่ใช่แท้ทั้งหมด
อันนี้ทำจากร้านพี่นัทบอกหน่อยว่าทำแพงไหมจำได้ปะ
กี่หมื่นไม่รู้อะแต่ว่าปีหนึ่งอะเขาจะเลี่ยมให้งานเขาเยอะอะงานฝัง
โอ้โหไม่ใช่ว่ามีตังค์จะไปเลี่ยมได้นะผมบอกให้
ร้านนี้ของจริงถ้าแนวเพชร
ร้านพี่นัทกับเอ่อร้านช่างหนูนะอันนี้น่าจะกรอบร้าน
ช่างหนูช่างหนูหกหนึ่งหกแปด
นี่ จะมีอีกเลขโค้ด number หนึ่งหกแปดครับ
หนึ่งเดียวในโลก
ต้องสองละหนึ่งหกแปดนี่คือเลขหยาโลฟันหกหลกซิ่วรวยทางเดียวเลยทั้งชาติเพราะว่าท่านนี้นะฮะเขาจะชอบเลขหนึ่งหกแปดมากๆเนาะ ไม่ต้องฝากเพจหรอกเขาไม่เขาไม่ขาย
ฟังฟัง
<laughs> ชื่อเพจอะไรนะชื่อเพจอะไรนะ
ชื่อชื่อแบรนด์บ้านนาย เอฟ ซี
เออเฮียแบนบ้านนา เอฟ ซี นะฮะเอ้ยเฮียแบนหนึ่งหกแปดหรือเปล่า
ทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้
อืมนี่ต้องบอกนี่นะผมปะทะกันบ่อยแต่ว่านะครับคือแบ่งปันกันอะคือแบบว่าคือเวลาผมจะใช้ตังค์นะครับผมก็จะเอาทองคำมาฝากไว้ที่เขาแล้วเวลาเขาจะใช้ตังค์นะครับผมก็จะเอาเอาทองคำมาอย่างเงี้ยก็คือเราจะแบบเหมือนแบบว่าเปลี่ยนหน้าพระแลกเปลี่ยนหมุนกันนะครับเพราะว่ารู้จักกันในวงการนะครับ
เหมือนแลกแลก ใช่
เนาะ นี่ก็อย่างแค่วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาเช่าให้เพื่อนๆได้ชมเพราะว่าชุดนี้ผมเช่าค่อนข้างชุดใหญ่นะฮะก็เลยบอกว่าเออไหนๆก็เช่าชุดใหญ่แล้วมาบ้านเฮียแบนถ่ายคลิปบ้างดีกว่าเว้ย
ที่เหลือแค่นี้
ใช่เพราะว่าช่วงนี้เขาก็นะหลงไหลในแบบนะเสียงเพลงแบบอืม
ไม่ใช
นะ
่
มอสมอสมอสบอกว่าไงนะบอกว่าทำงานเถอะมันบอกว่าอะไรนะ มึงก็ทำดิ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้งานงานหลวงค่อนข้างเยอะจะเลือกตั้งแล้วอืมหัวทองคำชนะจนนะครับหัวชนะชนะจนไม่เป็นไรนี่ให้ดูเฉยๆว่าเป็นหัวทองคำชนะจนอันนี้ก็เป็นชุดสมใจนึก
เลขหนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปดยาหลบฟาดทุกหลงซิ่วเลยทางเดียวทางชาตินะครับฝากไว้ก่อนอันไหนที่บอกว่าผมปล่อยได้แล้วว่าอันไหนที่บอกว่าถ้าผมปล่อยไม่ได้วันไหนเองสะดวกแล้วก็มาเช่าคืนได้นะแต่ต้องมีดอกเบี้ยนะบอกไว้ก่อนนะ แต่ถ้าผมปล่อยไปแล้วก็นะ <laughs> อย่างนี้นะอืมกำไรอันนี้เป็นกำไรครับเป็นหัวทองคำนะครับแต่เอามาทำขาเป็นกำไรนะครับเอ่ออะไรวะไตรมาสห้าเก้าเช่ากันนะครับส่วนเรื่องราคาเนี่ยพวกผมจะไม่ค่อยซีเรียสกันเท่าไหร่เพราะว่าแบนบ่อยแบ่งให้ผมถูกอยู่แล้วนะครับนะเพื่อนๆนะอันนี้ก็จะเป็นหัวทองคำนะครับนะอายุวัฒนมงคลปีห้าเจ็ดโอ้ใส่พอดีเลยไหมครับสมศักดิ์ศรี สมฐานะไหม
ได้ได้เนี่ย
อืมสมฐานะเลยนะ
มันต้องอย่างนี้ ต้องเรียนว่างต้องอย่างนี้แหละ
อืมต้องบอกก่อนว่าอะไรว่าที่ผมเช่าเองไปบ้างวะโอ้เยอะเนาะ
โอ้เยอะจำไม่ได้แล้ว
จะมีผมจำได้ช็อตหนึ่งนะฮะผมเช่าเฮแบนไปนะช็อตนั้นเลยคือแบบช็อตที่ผมเจ็บจี๊ดเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเช่าอะไรวะหัวทองคำสมใจนึกนะอ่ะชุดนั้นผมเช่าเองนะเออเหรียญเลื่อนเช่าเต้ยหัวสมทำผมเช่าเองชุดนั้นนะผมเช่ามาเบ็ดเสร็จต้นทุนผมประมาณประมาณสองแสนกว่านะ
ใช่ตอนนั้นยังไม่แรง
รวมทองเออยังไม่แรงแล้วผมขายไปนะฮะสามแสนห้าแล้วเพื่อนๆรู้ไหมในภายในเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะพาชุดนั้นขึ้นไปล้านสองโอ้โห ใจสลายคิดดูดิอันนี้คือแบบเราหมุนเวียนกันมาตั้งแต่โหนานนะแล้วก็มีชุดหนึ่งนะฮะหัวทองคำชนะจนเนาะที่ผมขายไปให้พี่ถึงยังนะตอนนั้นนะฮะผมขายไปพี่ถึงยังสี่แสนห้าแบนไปซื้อหัวทองคำที่ผมขายไปกลับมา
ปวด แทนที่แบบว่าอยู่ด้วยกันตั้งนาน
คิดดูดิเออมันมีอีกหลายช็อตนะครับทั้งช็อตมหัศจรรย์นู่นนั่นนี่เยอะนะฮะเนาะมีอีกหลายช็อตนี่อันนี้ก็จะเป็นทองคำอายุวัฒนมงคลนะฮะนะเหรียญนี้ผมก็มีเหรียญหนึ่งที่เพิ่งปล่อยไปรุ่นเดียวกันเลยนะครับแบนจะเก็บผมก็จะมีเหรียญหนึ่งนะแต่ผมเพิ่งปล่อยไปเนี่ยนะครับอันนี้ทำช่างเดียวกับผมใช่ไหมเนี่ยแน่เลยเออเหมือนกันเด้เลยเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยเออแล้วก็จะมีนี่
อ้าวรุ่นเดียวรุ่นเดียวกันเลย ใช่
ทองคำสร้างบารมีปีห้าเก้าเดี๋ยวถ้าชุดนี้นะฮะนะวันไหนแบบถือผมเดือดร้อนอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมเหลืออย่างเงี้ยผมก็นะหมุนเวียนกันปล่อยกันเช่าได้ก็เรากินกำไรกันนิดหน่อยนะฮะอย่างละนะเหรียญละแปดล้านเก้าล้านแค่นั้นเองนะครับกำไรกันนะครับแบ่งๆกัน
เรื่อง
เนี่ยอยากแบนอยากมาเช่าคืนอะไรอย่างเงี้ยนะสมมติผมเช่าไปสองแสนนะผมก็ปล่อยแบนถูกๆพวกกันนะครับบวกไม่เยอะนะครับนะเจ็ดแปดแสนนะครับแค่นั้นแหละกำไรน้อยๆนะ
เรื่องเรื่องจริง
<laughs> ไหนลองเคาะราคามาลองเคาะราคาให้ชมหน่อย
ไม่รู้จะทอนกลับไปเท่าไหร่
อืม
อันนี้บอกราคาเพื่อนๆได้ไหม
บอกเลยบอกเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอกไปเลยแล้วกันนะ
นี่ด้วยเนี่ยผมชอบ คุยกันก่อนเพราะว่าเราต่างคนเนี่ยต่างรู้ราคากันการจะปะทะกันเนี่ยคือแบบมันก็ไม่กล้าขายผมแบบผมก็แบบไม่กล้าต่อมันเกินแบบเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวหาว่าแม่งกินตับแต่กับกันเองนี่แหละเอางี้เองขอราคาในใจแล้วผมขอต่อคำเดียวอ่ะขอราคาแต่ละรายการมาเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะบวกให้ราคาแต่ละรายการเดี๋ยวผมไปเอาเครื่องคิดเลขก่อนเดี๋ยวผมจะบวกราคาแต่ละรายการนะมาดูเท่าไหร่ผมเตรียมตังมาผมไม่บอกนะว่าเตรียมตังมาเท่าไหร่แต่ผมว่าจากที่ผมดูชุดนี้นะ น่าจะใกล้เคียงกับที่ผมเตรียมตังสดมานะ อืมน่าจะใกล้เคียงนะโอเค เช่าพระเซียนด้วยกันนะ นะแล้วยิ่งเป็นพวกกันเนี่ย
ลำบากใจ
มันยากนะบอกให้ เพราะบางรายการเนี่ยผมรู้ทุนผมรู้ทุนรู้การทุกอย่างรู้ราคาปัจจุบันรู้ทุกอย่างนะฮะไม่มีหลุดแน่นอนแล้วก็ไม่มีเกินแน่นอนนะครับทุกอย่างนะเพราะว่าบางทีเขาเดือดร้อนเราเดือดร้อนเราก็ต้องแบบนะมิตรภาพนะครับเพื่อนๆเพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้นะถ้าติดตามเราจริงๆถ้าติดตามเฮียแบนจริงๆว่าเฮียแบนเดือดร้อนยังไงหนึ่งเลยคือแล้วเพจโดมิกันเพจโดมิกันหนักเป็นปีแล้วไม่สามารถปล่อยเช่าได้นะฮะตอนนี้เฮียแบนก็ขายทองคำไปเยอะนะเมื่อก่อนโอ้โห
เมื่อก่อนมีเยอะครับ
ไอ้นี่น่าจะเป็นเบอร์ต้นทองคำพ่อรวยเลยนะน่าจะมียี่สิบสามสิบล้านได้นะแต่ตอนนั้นสถานการณ์ทั้งทำบ้านใช่ไหมบ้านหลังนี้ใช่ไหมแล้วก็
ใช่ครับ ปล่อยเช่าทำบ้านเลย
อืมเพจก็แย่นะฮะ
บารมีหลวงพ่อ
อืมเพจก็แย่ไม่ได้ขายมาเป็นปีแล้วก็ใช้หนี้ให้แม่ด้วยบอกเขาบอกเขาไหมใช้หนี้ไปกี่ล้านแล้ว
หลักสิบแล้วกันครับ
หลักสิบนะฮะเรื่องจริงนะครับบารมีหลวงพ่อนะครับเนาะแล้วตอนนี้แบรนด์ค่อนข้างแย่นะครับเฮียแบนค่อนข้างแย่ผมนะแล้ว
ถ้าเพื่อนไม่ช่วยก็ไม่รู้จะให้ใครช่วยแล้ว
งานหลวงก็ค่อนข้างเยอะเป็นอบตด้วยเนาะโอเคนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือกันแล้วก็ผมได้ของแบรนด์ได้ตังค์นะครับวันไหนผมเดือดร้อนนะผมก็สามารถปล่อยแบรนด์ได้แบรนด์ขึ้นเนาะโอเคเนาะเพื่อนๆโอ้โหกดใหญ่เลยกดใหญ่เลย
กลัวกลัวคิดผิดไงกลัวคิดผิด
ผมบอกแบนเลยนะผมจะไม่ต่อเยอะผมจะต่อแค่คำเดียวผมต่อแค่คำเดียวนี่กดใหญ่เลยเลยเนี่ยกระเป๋าใบนี้เดี๋ยวดู
อ่ะกดตามเลย
ได้
เอาชุดนี้ก่อนแล้วนะเอาชุดนี้ห้าแสนลูกตะกรุดทองคำสองลูกเม็ดกระดุมเรืองเลยเฮง อันนี้เลขโค้ดอะไรนะลืมละ
วันทูที
หนึ่งสองสามแล้วก็
แพงอะไรห้าแสน
เพชรแท้ลูกตะกรุดสร้างยี่สิบเก้าลูกรุ่นแรกสร้างเจดีย์
อ๋อสององค์ปรากฏอ่ะเหมือนหนึ่งแสนหนึ่งสองแสนทองอาตีไปสามแสนสี่แสน
มันได้อยู่แล้ว
ถ้าไม่ได้ผมถือไว้ให้วันไหนฟื้นนะอ่า
เดี๋ยวผมไปเช่าคืนเนี่ยของที่เช่าไปถ้ายังไม่ได้ปล่อย
อ่าได้โอเคนะทำสัญญาสัญญานะครับเพื่อนๆเป็นพยานนะฮะ
เนี่ย ตอนปีหกสามมีคนขอผมเช่าผมห้าแสนห้า
อ่าใช่อันนี้ผมอยู่ในเหตุการณ์ผมรู้อยู่เชียงใหม่ใช่ไหมลูกค้าคนนั้น
อ่า ใช่
ใช่ไหมอ่าผมอยู่ในเหตุการณ์
ห้าแสนห้าอยู่ฝั่งลาวนะตรงเนี้ย
อ่า
แต่แบ่งให้เพื่อนขอสักสี่แสนห้า
ได้อันนี้ผมรู้อันนี้อยู่ในเหตุการณ์ผมเป็นคนอยู่ในเหตุการณ์ได้สี่สิบห้า
หนึ่งหกแปด เอาทองคำไปก่อนนะ
อ่ะทองคำได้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 อะไรก็ได้ง่ายๆก็เหงา
อ่ะ เอ้ยอันนี้คิดเป็นคู่เอาเป็นเลขๆก่อนหัวเลทหนึ่งหกแปดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหัวอันนี้ทองช่างหนู
นี่ มีทองมีทองช่างแมวไหม
ไม่มีช่างแมวไม่ อันนี้เลี่ยมหกเดือนนะกว่าจะได้อันนี้ขอสองแสน
โคตรแพงเลย
ตอนปีหกสามเอาตรงๆนะมีคนขอเช่าผมสามแสนห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ได้ปั่นราคานะ
อันนี้อาจจะมองว่าหัวเนื้อเงินอะไรสามแสนห้ามีคนให้ผมจริงๆครับถ้าแบบคนที่เคยดูไลฟ์สดผม
คือเราเช่ากันเนี่ยคือแบบเหมือนแบบไปถือผมขายได้ก็ได้ขายไม่ได้เขาก็เช่ากลับ
เพราะอย่างหัวเลทหนึ่งหกแปดผมยังปล่อยไปห้าแสนกว่าบาท
เท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่เอาแบบไม่ถึงเลขสองนะเอาสิบแปดพอ
อ๋อคนละครึ่งทางได้ไหม
โอ้โห กูยังตกอีก
เออก็ถ้ายังไม่ปล่อย
อ่ะสิบเก้าได้
สิบเก้าจบเลย
เพราะทองช่างหนูก็น่าจะใบละก็จะมีใบ
คู่นี้ต้องมีหกอ่ะ
มันต้องมีหกมีเจ็ดเนาะ
แล้วหัวเลทมันหาที่ไหนไม่ได้อยู่แล้ว
เจ็ด แสน ตีไปหัวละห
มันมันเป็น
ัวห้าหมื่น
มันเป็นเลขเดียวกันนะครับทั้งคู่หัวเล็กหัวใหญ่
อืมห้าหมื่นแสนอ่ะได้เพราะว่าตีทองช่างหนูผมตีไปเจ็ดเจ็ดสิบห้าแปดสิบแปดหมื่นต้องมีแปดอ่ะเพราะว่าหัวใหญ่เนี่ยน่าจะแพงถ้าช่างหนูนะอืมโอเคเท่าไหร่นะสิบเก้า
แล้วเดี๋ยวค่อยคิดทีเดียว
อืมไม่ไม่ไม่กดเลยผมจะดูว่างบที่ผมเตรียมมาให้เฮียเนี่ยมันได้ไหม
อันนี้เลทไตรมาสอันนี้เลี่ยมช่างหนูพร้อมขาขอสัก อ่ะหย่อนให้อ่ะหย่อนหย่อนที่แรกว่าอยากได้สักสามเอาสัก
อืมดอนน้อย
ยี่สิบเก้า
เออยี่สิบเจ็ด
หัวเลขสองหลักก็ต้องมีสองแล้วนะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ค่าเลี่ยมค่า
ยี่สิบเจ็ด
ค่อยเดี๋ยวค่อยรวมแล้วค่อยลดได้ไหม
อ่ะได้ได้ได้อ่ะอ่ะโอเค
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
เดี๋ยวผมบวกก่อนบวกก่อน
ให้กันได้อยู่แล้วพวกกัน
อืม
อันนี้ชุดนี้ขอ แสนถ้วนแล้วกันสองร้อยกว่าชุด มันแรเทียมสุดแล้วถ้าปีห้าเก้า
โอ้
เป็นข้อบิน
เลขตัวเดียวด้วยไม่ต่อถ้าเลขตัวเดียวไม่ต่อแต่ถ้าเลขธรรมดาผมต่อ
อันนี้รู้อยู่แล้วว่าไปได้อยู่แล้ว
เพราะว่าถ้าเลขธรรมดาเนี่ยผมเช่าไม่ถึงผมเช่าหลักหมื่น
อันนี้เช่ามานานแล้วให้ได้
อันนี้เลขตัวเดียวด้วย
เช่าเช่ามานานแล้ว
เลขสวยมากเท่าไหร่นะแสนถ้วน
ให้แสนถ้วนพอ
อ่าได้เลขตัวเดียวไม่ต่อทองคำปีห้าเก้าแสนหนึ่งโอเค
คู่นี้อันนี้คือราคาต้องเป็นยกคู่นะเพราะว่าไม่แยกหนูก็ฝั่งมันก็สามสี่นะ ขายประมาณสี่บาท
ก็หย่อนหย่อนบ้างก็ได้ให้มีมุมไปต่อนิดนึง
ขอสักแปดแสนได้ไหม ยกคู่นะ
เอางี้อันนี้ไม่ไม่ต่อนะขอแค่รายการเดียวพอถ้าแปดแสนนะยกคู่นะจานคู่ผมขอหัวนี้ไปด้วยทุบว่องไปด้วยทีเดียวจบเลยอืม
ห้ามห้ามต่อแล้วได้ไหมถ้าจบ
อ่าได้อ่ะถ้าอย่างเงี้ยได้ได้โอเคเออแปดแสนครับดิวครับ
โอเคจัดไปน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
นกพึ่งฟ้าปลาพึ่งหนอน
รู้เรื่อง
<laughs> อ่ะอันนี้ห้ามเลยสองนะเพราะราคาไม่ถึงสองตอนเนี้ยไม่ใช่ปีหกสามนะเออ
เลขสองหลักนะ
อืมไม่เป็นไร
ทีแรกว่าจะแบ่งองค์เล็กด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเวลาหา
อันนี้มาเพื่อการนี้เลยเนี่ยอันนี้หายากมาก
องค์เนี้ยคือหวงจัดเลยอ่ะ
องค์นี้หายากมาก
คือถ้าไม่เดือดร้อนจริงผมไม่ปล่อยนะองค์นี้
ว้าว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 
เอาเท่าไหร่ดีอะ อยากได้ราคาเท่าไหร่มีราคาในใจไหม
ตอนเนี้ยนะยอดเนี่ยเช่าเนี่ยยอดเท่าเนี้ยแบนยังไม่รู้ยอดเท่าเนี้ยเดี๋ยวแบนก็มาคิดอีกทีนึงองค์เนี้ยถ้าให้กลมๆกับผมนะต้องสิบเจ็ดเพราะว่า number เนี่ยก็สวยสองหลักแล้วก็สวยเบิ้ลโอเคผมเช่าตึงขึ้นมาสองสามหมื่นขอสิบเจ็ด
เม็ดละสองแสนแล้วเนี่ย
อืมเอานะ
โอ้ยทองคำก็
แบนเดี๋ยวขายแพงเดี๋ยวเขาหาว่าเราปั่นราคานะแบนสิบเจ็ดเนี่ยเฮียเดี๋ยวเขาหาเฮียปั่นราคากัน
ไว้ ขออีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอย่างน้อยก็ได้ค่าไฟอ่ะ
อืมเดี๋ยวผมเช่าอีกเดี๋ยวเฮียมีอะไรมาเสนอผมอีกชุดหน้าเอาเอางี้ชุดนี้ผมเช่าสิบเจ็ดชุดหน้าผมไม่ต่อเลยรายการหน้าเนี่ยถ้าเอาอะไรมาอีกเนี่ยเพราะว่าตอนเนี้ยใกล้ถึงเป้าผมละอีกนิดนึงใกล้ถึงเป้าผมรายการหน้าผมไม่ต่อ
อ่านิดนึงนิดนึง ขออีกสักห้าพันได้ไหม
อ่ะได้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 
จบเลย
ของยากจริงๆอ่า
เสียดายอ่ะผมปล่อยไปแล้วก็หาไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
เจ็ดห้า <coughs> อ่ะ
ไม่รู้เลยจะพอจ่ายค่าของหรือเปล่า
<laughs>
หมายถึงผมแล้วว่าได้ตังค์ไปแต่จะพอจ่ายค่าของหรือเปล่า
ไม่ใช่ ตังค์ผมจะมีพอจ่ายหรือเปล่า เอาสักนิดสักหน่อยอีกไหมผมพอยังมีงบเช่าอยู่อีกนิดนึงเหมาเลยเปิดเหมาเลยเปิดเหมาเลยเอาเหมาเลยไม่ต่อขอไม่เวอร์ผมไม่ต่อขอไม่เวอร์
จะเอา เอาเหมาเลยเหรอ เพื่อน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 ดูเลขก่อนดีกว่าดูเลขดูเลขก่อนดีกว่าตองสองตองสี่เลขหกเลขเจ็ดเลขห้าตองสองเนี่ยคือมันเลขสวยทั้งหมดเลยนี่เลขไตรมาสห้าเก้าเลขเลขโค้ดตองสี่คือถ้าผมเป็นคนชอบเลขสวยนะใจก็อยากเก็บแต่ว่ามันต้องใช้เงินนะ
อืมเอามาผมไม่ต่อเลยเดี๋ยวผมคำนวณเองผมไม่ถัวเอาเอง
ขอกลมๆพอไปต่อได้อยู่แล้ว
แสน
อืม ยี่สิบอะไปได้อยู่แล้วผมว่าพวกผมไปได้อยู่แล้วถัวถัวกันไปนี่เป็นราคาเลขธรรมดาไหมเนี่ย
แสนห้า ถ้าตีองค์ละหมื่นถ้าตีองค์ละเก้าพันอันนี้จะตกเส้นละสี่หมื่นห้าเลขตองสี่เท่าไหร่นะสองแสน
ขอสองแสน
นี่นะถ้าเราบวกเป็นสองแสนตอนนี้ยอดนะนี่ผมให้ดูนะนะถ้าเราบวกเป็นสองแสนยอดทั้งหมดเราจะเช่าหากันตรงนี้สองเจ็ดห้า
อ่า
เหลือยี่สิบเจ็ดถ้วนอืมไม่มันดอกสุดท้ายไงก็ห้าพันไง
อ๋อเอาเมื่อกี้ เมื่อกี้ยังคุยกันไม่ต่อแล้วอ่ะโอ้
ยี่สิบเจ็ดนะโอเคครับจ่ายตังค์ครับเพื่อนๆครับแล้วก็อ่าเดี๋ยวมาดูดูจากกล้องมาได้จ่ายตังค์กลับบ้านเลย
เราจะเห็นของชุดนี้ที่เพจไม่อยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งล้านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองล้านโอ้ไม่พอติดไว้ก่อนได้ไหม
ไม่ได้ ของเราก่อน
<laughs> กระเป๋าแบนแฟนทิ้งอ่ะหมดนี่ทั้งชีวิตเลยนะเนี่ยจริงๆไม่มีแล้วไม่มีเหลือแล้วลูกเนี่ยกลับไปต้องกินน้ำต้มผักแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยเอาไว้จ่ายค่าเทอมลูกนะเนี่ยเนี่ย เนี่ย ดูดิ
เดี๋ยวผมนับแล้วถ้ามันขาดเดี๋ยวผมโทรไปได้ไหม
เออไม่เอาไม่รับสาย
ดึงดึงออกทีละใบละใบแล้วบอกไม่ครบ
<laughs> ชุดนี้เนาะก็ถ่ายเป็นบรรยากาศเพื่อนๆให้ชมนะบ่อยมาก
ใช่ เพราะว่าแบ่งของกันแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปก็เลย
บ่อยมากไม่เคยถ่าย
ลองคลิปนี้ก็เลย
แต่แต่อันนี้น่าจะเป็นโอ้ยยังไม่ประวัติศาสตร์เนาะเพราะว่าปีหกสามนี่เราเช่ากันน่าจะมีหกเจ็ดหกเจ็ดล้านได้นะชุดนั้นแล้วก็ขาดทุนด้วยกัน
ใช่ เพราะตอนนั้น ตอนนั้นแพงมากตอนนั้น
ใช่แล้วก็ขาดทุนด้วยกันคนละสามสี่แสนได้ก็จะมีหลายชุดที่เช่ากันเอาชุดนี้ก็จะเป็นชุดรองประวัติศาสตร์ที่เช่ากันนะเดี๋ยววันไหนผมเดือดร้อน
แต่แต่ถ้าแบบซื้อขายกันแบ่งของกันน่าจะได้เยอะสุดละ
โอ้ นะอ่ะโอเคเพื่อนๆถ้าใครมีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยอยากให้ผมปล่อยเช่านะ อย่าไปถามแบนตอนนี้แบนไม่เช่าแล้วปล่อยไม่ค่อยได้ด้วยเพราะเพจโดนปิดกั้นอ่ะใครมีวัตถุมงคลผมพูดเลยอยากให้ผมเช่านะครับสามารถไลน์มาที่ N U I N U Y I N G S C T F C หรือ F C หรือสแกนอาร์โค้ดมาได้เลยผมรับเช่าตลอดไม่ว่าจะหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับถ้าโดนใจกันหรือว่าผมสามารถไปได้หรือว่าอะไรเงี้ยถ้าผมโดนผมชอบอะเท่าไหร่ผมก็เช่าแพงเท่าไหร่ผมก็เช่านะถ้าผมไม่ชอบคุณคุยไม่ดีเลยไอ้เนี่ยนะครับแต่ว่าเช่าพวกกันอย่างที่ผมทำคลิปบ่อยๆนะเออพี่ๆเขาที่หน้าวัดพี่เอพี่ส้มพี่อะไรผมเช่าพวกกันเนี่ยผมเช่าบ่อยเพราะว่าทุกคนต้องอยู่ได้เพราะมิตรภาพถ้าเราไม่มีมิตรภาพเลยเนี่ยวันไหนเราเดือดร้อนขึ้นมาเรามีพระเยอะๆเนี่ยคนที่จะมีกำลังซื้อเราเนี่ยน้อยนะครับนะก็ต้องมีพวกพวกกันแล้วก็เออแบ่งแบ่งทางกันอย่างเงี้ยนะครับส่วนวันนี้นะครับผมกับแบนต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ผมเช่ามาเช่าบ้านแบนนะครับเนาะเดินทางมาจากรังสิตถึงนครนายกนะครับแล้วผมต้องแบบสักพักหนึ่งผมก็ต้องตีรถกลับไปอีกเพราะว่าผมทำออฟฟิศใหม่อยู่นะครับส่วนว่ากำไรขาดทุนหรืออะไรเนี่ยนะถ้าขาดทุนผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับอีกหน่อยเดี๋ยวเขาก็อืมเขาก็
ถ้ายังอยู่ถ้ายังอยู่ผมฟื้นก็ไปเช่าคืน
มาเช่าใหม่นะครับแล้วก็เป็นนะอย่างนี้นะครับเห็นเฮียแบนที่โดนปิดกั้นเนาะเฮียแบนหนึ่งหกแปด เอฟ ซี นะครับ
อ่า
นี่
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นให้ดู
นี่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 นะเออนะไม่เชื่อเอ็กไปอ่ะผมขอจบไลฟ์เท่านี้เออจบคลิปไปเท่านี้สวัสดีครับไอ้พาไปดูหลังบ้านพาปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปดูเลยเดินไปเลยเออนี่หลังบ้านเลยนู่นหลังห้องนู่นอ่ะที่เขายังไม่ปล่อยเช่าเราพอแล้วเอ็กพอแล้ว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 เดี๋ยววันหลังไม่มีอะไรตื่นเต้นเดี๋ยววันหลังนะผมจะมาเช่าของในห้องนั้นนะแล้วทองคำในเซฟมันข้างบนมีอีกนะเดี๋ยวมันหิวอะไรคือค่อนข้างสนิทนะครับเรียกมันได้ไปละพอละสวัสดีครับไป